สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพาไปทัวร์วิทยาลัยการอาชีพกระบุรีค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเอ่อวิทยาลัยการอาชีพกระบุรีของเรานะคะ ก็จะมีแบบว่า เอ่อสองระดับชั้นนะคะก็คือปวช กับระดับปวส ปวช ก็จะมีสี่แผนกวิชานะคะ ก็มีคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แล้วก็บัญชี แล้วก็ช่างยนต์ช่างไฟค่ะ แล้วก็ปวส ก็มีสี่แผนกเหมือนกัน ก็มีคอมบัญชีช่างยนต์ช่างไฟ แต่ว่าช่างไฟนี่จะเป็นระบบทวิภาคีนะคะ ดี วี ที ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้อมยามของเราค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมี เอ่อสแกนบัตรเข้าออกนะคะ ว่าเข้าเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ออกเวลาเท่าไหร่ แล้วก็มันก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้านะคะค่ะ แล้วก็เราก็มาดูป้อมยามของเรากัน
แล้วเวลาหนีอ่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วเวลาหนีออกทางไหน
ไม่ได้หนีไม่ได้ค่ะหนีไม่ได้ เพราะว่ามันมีรั้วหมดเลยใช่ไหมใช่ไหมเออนั่นแหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นี้กันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ตรงหน้าเสาธงนะคะ ของวิทยาลัยการอาชีพกระบุรีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเวรชักธงก็คือว่ามีพวกแผนกคอมบัญชีแล้วก็ช่างไฟช่างยนต์นะคะ ก็แล้วแต่ ระดับชั้นนะคะ ว่าเขาจะให้ชั้นไหนออกค่ะ แล้วก็เราก็มาดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะก็จะเป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ ของวิทยาลัยการอาชีพกระบุรี ตรงนี้ก็จะเป็นพระนะคะ เราก็มาสักการะไหว้กันก่อนดีกว่าค่ะ วิษณุนะคะก็เป็นครูช่างนะคะของทุกๆวิทยาลัยนะคะ เราก็มาสักการะไหว้กันดีกว่าค่ะอ่ะมุกมาทางนี้ ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นเอ่อเราจะไปสักการะพระวิษณุกันนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำของโรงเรียนเราเลยค่ะ ตามมาค่ะ เดินสองรอบแล้วนะ ร้อนนะ มุกเดินไปๆหน่อยได้ไหม
อืมอืมอืม
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นพระวิษณุนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเอ่อของวิทยาลัยเรานะคะ เราก็จะมาสักการะกันเลยค่ะ มุกถ่ายรูปปะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่หอประชุมของเรานะคะไว้ไว้สำหรับเป็นเอ่อทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะร้องเพลงชาติไหว้พระแล้วก็ท่องปรัชญาของวิทยาลัยของเรานะคะค่ะเนี่ยค่ะก็คือสถานที่นะคะของเรา ทั้งหมดเลย ก็คือทุกแผนกทุกนักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้นก็จะมาเอ่อทำกิจกรรมตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะทั้งมีพิธีไหว้ครูบ้างอะไรบ้างนะคะ ค่ะ
สาม
ค่ะเราตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตึกอาคารเรียนแล้วนะคะค่ะก็ฝั่งนี้นะคะชั้นด้านล่างนะคะก็จะเป็นคณะวิชาขั้นพื้นฐานนะคะแล้วก็ชั้นด้านบนนะคะก็จะเป็นพวกแผนกของคอมมาค่ะแล้วก็ชั้นด้านบนสุดนะคะก็จะเป็นของแผนกบัญชีค่ะแล้วก็ชั้นตรงกลางนะคะก็จะมีแบบห้องฝ่ายบริหารแล้วก็งานทะเบียนแล้วก็ห้องของรองนะคะรองผู้อำนวยการค่ะค่ะแล้วก็เราก็ไปดูเด็กช่างกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่แผนกช่างกันแล้วนะคะตรงช่างของเรานะคะก็แผนกช่างของเรานะคะก็จะมีทั้งช่างไฟฟ้ากำลังแล้วก็ช่างยนต์นะคะเนี่ยค่ะพันตึกของแผนกช่างนะคะเราไปดูรอบๆกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
ถ่ายอยู่
ค่ะแล้วก็ตอนตรงตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ รอบๆเอ่อบริเวณรอบๆของตึกช่างนะคะ ก็จะมี เนี่ยค่ะชั้นล่างก็จะเป็นของช่างยนต์นะคะชั้นกลางชั้นกลางก็จะเป็นช่างไฟค่ะของพวกเรียนช่างไฟแล้วก็ชั้นสุดท้ายก็ช่างยนต์เหมือนกันค่ะแต่ว่าเอ่อ เขาก็จะสอนเขาจะสอนข้างล่างมากกว่านะคะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้ ค่ะวันนี้นะคะเราก็พาทัวร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็แถมที่ว่าไปดูสถานที่ต่างๆนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าป้ายวิทยาลัยการอาชีพกระบุรีนะคะ นี่ค่ะป้าย หน้าป้ายวิทยาลัยของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ขอจบการนำเสนอวิทยาลัยการอาชีพกระบุรีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ